เอ้ยไม่น่าถามนะอืมนะอ่ะรูปแฟนมีรูปแฟนหนึ่งนับหนึ่งสามครับแจกของรางวัล
แฟนคลับแฟนคลับ
ที่หนีบผมมีไหม
มี
มีอ่าที่หนีบผมหนึ่ง คีย์บอร์ดมีไหมฮะมีเออคีย์บอร์ดหนึ่ง
มี
คอมพิวเตอร์
มี
คอมพิวเตอร์หนึ่ง หมอนหมอนข้าง
มี
เตียงครับ
อ่า แล้วมันจะสิ้นสุดตรงไหนเนี่ย
จนหมดจนหมดอ่าหมอน
มันไม่หมดแน่ๆมี
แอร์ครับแอร์มีไหม มีอะไรไม่มีบอกนะนะฮะอ่าแอร์ครับ ผ้าห่มผ้าห่มหนึ่ง
มี
นาฬิกาปลุก
ไม่มี
อ่าเออเออนาฬิกาปลุกไม่มี
ใช้มือถือปลุกครับทุกเช้าเลย
อ่า
บีบีมี
บีบีมีไหมบีบีมีครับบีบีหนึ่ง
บีบีนี่แหละที่ปลุกข้าพเจ้า
โน้ตบุ๊กมีไหมครับ
โน้ตบุ๊กก็เป็นคอมไหมครับ
อ่าโน้ตบุ๊กคอมไม่ได้ครับบีบีอยู่ที่บีบีหนึ่งบีบีหนึ่ง โต๊ะโต๊ะมีไหมครับ
มี มีครับ
มีโต๊ะก็ต้องมี เก้าอี้ครับตอบไม่หมดตอบไม่หมด
มีเก้าอี้ <laughs>
เก้าอี้เก้าอี้มีไหมเก้าอี้หนึ่ง
มีครับ
ตู้มีไหม
ตู้มี
ตู้โคมไฟครับ
โคมไฟไม่มีครับ
โคมไฟไม่มีครับ
มีแต่หลอดไฟข้างบน
มีรูปพินัทไหมครับ
มี
รูปพินัทหนึ่ง ตุ๊กตา
อะไรนะ
คืออะไรอะ
อ่ามี มันเป็นฉายานัด
ฮะ อ๋อ
โทษพี่ อย่าไม่รู้สิเดี๋ยวเราเดี๋ยวเขารู้ว่าเราไม่ใช่ญาติกันจริง
ตุ๊ก อ๋อ เออ เออมีไหมครับมีไหมครับมีมีอ่ะตุ๊กตาครับ
ๆมี
หนังสือ หนังสือมีไหมครับ
อะไรนะครับมีครับ
หนังสือหนังสือหนึ่ง
มีเยอะด้วย
ผ้าม่านมีไหมครับ
มีครับ
ผ้าม่านหนึ่ง ฮะ
หน้าต่างมี
หน้าต่าง มีผ้าม่านอยู่หน้าต่าง เธอไม่ไปไหนไกลครับ
อะไรนะ
เธอ รับล้อมอยู่แถวนี้ ที่นอนที่นอนไปแล้วครับ ชุดนอนพรมมีไหมครับ
ชุดนอนพรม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 ไม่มีครับ
พรมครับ พรมไม่มีครับ
พรมไม่มีพื้นไม้เป็นพื้นไม้
หมอนสองใบ
หมอนตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
หมอนต่อไปแล้วครับหมอนซ้ำไปแล้วครับ ซี เค
นี่ มาทำบุญสำรวมกันนิดนึง
อะไรคือ ซี เค
อย่ารู้เลย
ฮะ ฮะ พี่ครับอธิบายให้เยาวชนไทยรู้จักบ้างครับ ฮะ
มันเป็นของที่เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวนิดนึง
ฮะ น้ำหอม โอ้ยผมก็นึกว่าอะไร ซี เค ก็คิดตั้งนาน ซี เค ซี เค
แต่น้ำหอม ซี เค ก็มีอ่ะ
อ่ะ ละไว้ในหาที่เข้าใจ
อ่ะทุกอย่างที่เป็น ซี เค ตัดออกไปหมดอ่า
มีสิ่งที่ให้ความรู้และความเพลิดเพลิน สิ งงไปใหญ่เลย นั่นแหละ ซี เค อ๋อ ซี เค นี่คือสิ่งที่ให้ความรู้และความเพลิดเพลิน
Yes
พอพอมี ซี เค ปุ๊บจะเขิมไว้งั้นเถอะ พูดง่ายๆจะเขิม ได้ได้ ซี เค หนึ่ง โมเดลเซนเซียมีโอ้ยรู้จริงรู้จริงโมเดลเซนเซียหนึ่ง
ถูกครับมีครับ
ที่โกนหนวด
มี
อ่าที่โกนหนวดหนึ่ง
ซีดีมี
ซีดีนี่ครับกล่องโมเดลเซนเซย่า
ก็ เอาเศษฝุ่นที่โมเดลด้วยไหม
จอดรถลงสนามหญ้าเคลียร์กันก่อนไหม นะอ้าวอยู่ที่ ไดเป่าผมครับ
มีครับ
แว่นสายตา
มีครับ
แว่นสายตาก็มีครับ
หมวกมีครับ นี่
ฮะเข็มขัด
เข็มขัดมีครับ
เครื่องประดับส่วนตัวเราไม่เอาเราตัดเออเดี๋ยวจะ
เยอะไป
ลึกไปอีก ไอซีเคก็งงตึบละ เดี๋ยวเข้าวัดที่ผมรถเดินหลงแน่นอนเลย งงกับซีเคแหละ ถามพระพระจะรู้จักไหมครับ พระครับพระรู้จักสิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินแล้วก็
อย่า